ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ชาวพุทธไม่ยอมเข้าวัด ไปที่อื่นได้หมดยกเว้นวัดไม่ยอมมา อย่างนี้ไงยากมากนะ เรื่องใหญ่ทีเดียวจะทำยังไง ทำให้เขาเข้ามาใหม่ ที่อื่นก็มองดูว่าคนมันแย่ลงแต่หลวงพ่อบอกว่าไม่น่าเข้าต่างหาก ต้องปรับปรุงมาเป็นการใหญ่ซะก่อนปรับปรุงสี่ด้านเลยนะ ตั้งแต่สถานที่เขาเรียกว่าเอาสายหลักพระเจ้ามาเนี่ยหมดหนึ่งแล้วสัปปายะสี่ หรือปฏิรูปประเทศสี่ ทำสี่อย่างนี่แหละทำอะไรบ้างคือเอาวาด สัปปายะสถานที่ให้มันร่มรื่น อาหารสัปปายะเลี้ยงเขาอาหารเป็นกองทุนด้วย บุคคลสัปปายะฝึกบุคลากรทั้งพระทั้งโยม ก็สีธรรมสัปปายะนี่ไงก็เอาธรรมะมาฝึกหนักเข้าไปเรื่อยๆก็เริ่มต้นที่อาวาสก่อนอาวาสเราแรงนี่นะต้นไม้ทั้งต้นก็ไม่มีเขาไม่มาหรอก มันต้องร่มรื่น เหมือนพนาวัดนี่แต่ก่อนนี่เป็นดงกระลำปีเนี่ยแรงแล้วก็ร้อนที่ตรงนี้ แต่พอหลวงพ่อท่านส่งทีมมาพัฒนาเนี่ยนี่ยังกับป่ายังกับสวนสวรรค์ คนที่เขาเป็นเขาเจ้าของคนรุ่นเก่าๆเขางงว่าที่นี่โอ้โหสวยมากแล้วก็เย็นตลอดทั้งปี แต่ก่อนร้อน แต่หลวงพ่อท่านปรับปรุงอย่างดีเยี่ยมเลยเนี่ยใครก็อยากมาพนาวัด มาแล้วก็อยากมาอีกถูกไหม อย่างนี้เนี่ยคิวแน่นนะต้องจองนะ ไม่ใช่ว่านึกนึกจะหิ้วกระเป๋ามาขึ้นที่วัดหิ้วก็พอถึงมาถึงก็หิ้วกลับได้เลย นะ เราไปจะบอกเจ้าที่นี่น้องพี่หิ้วมานะอันนั่นแหละพี่ก็ควรหิ้วกลับ ก็หิ้วมาได้ก็หิ้วกลับก็แค่นั้นนะอ้าว ไม่ใช่ว่าเออนึกจะมาเดี๋ยวนี้แน่นนะอ้าวเพราะว่าหลวงพ่อทำดีไงปรับปรุงให้ดูดีเนี่ยโอ้ทำสิ่งต่างๆนี่ยากนะ หลวงพ่อทำรักธรรมะจริงอ่ะถ้าถึงธรรมะอย่างเขาทำแต่ว่าจริงๆอย่างเขาจะทำว่าต้องทำหลายอย่างมาก ถ้าเรามานั่งโอ้ไปอยู่กรดเลยเนี่ยนะน้ำก็ไม่มีพอต้องอธิษฐานนะทุกอย่างพร้อมนะถ้าเราตื่นมานี่นะไม่มีน้ำร้อนระวังนะตื่นมาแข็งตายนะ ยิ่งมาหน้าหนาวเนี่ยตื่นเช้ามาให้แจกเทียนคนละเล่มลนน้ำมันพรายกัน เพราะแต่ละคนก็แข็งหมดแล้วก็ช่วยกันลน มาดีเดียวเขียดไม่มาอีกเลย มันอะไรเหมือนบางแห่งก็ไปอยู่ให้ไปอยู่กฎหมดกรรมใช่ไหมโอ้โหเราก็ไปอยู่กรรมเขาโอ้โหกรรมเราเยอะจริงๆทำไมกฎก็เน่าอย่างนี้นะต้องอยู่ครบกว่าเจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันกลับบ้านแล้วไม่มาอีกแล้วชาตินี้ ไม่ยอมมาอีกแล้วเนี่ยอย่างนี้เห็นไม่อยากมาเลยอ้าวทำให้ดีไงห้องพักพร้อมไม่ใช่ง่ายนะ ต้องทำพิถีพิถันจริงๆจะดึงคนเข้าวัดนิ่งมานั่งสมาธิต้องพิถีพิถันมาสถานที่ต้องพิถีพิถันในการหา อย่างหลวงพ่อเราก็จะหาที่นี่ได้ท่านได้แนวทางตอนที่สร้างวัดเสร็จใหม่ๆก็พาหมู่คณะดอยสุเทพ นั่นแหละแล้วก็นั่งธรรมะดีมาบนดอยโอ้ยอากาศเชียงใหม่ดีความสูงโอ้เขานั่งดีมากหลวงพ่อเลยเออมีความมีผลนะอากาศทางเชียงใหม่แล้วก็ความสูง หลวงพ่อก็รู้ภายภาคหน้าลูกศิษย์หลวงพ่อจะเยอะก็อธิษฐานขอให้ได้แผ่นดินสูงเท่าดอยสุเทพคือพันร้อยเมตร ไม่ใช่จะเอาตรงไหนก็นั่งนะหลวงพ่อต้องหาสเปคพันร้อยเมตรให้ได้ เราจะได้ที่ตรงนี้ เวลามาก็มาเอง มากับสารถีเนี่ยยอมเหนื่อยหลวงพ่อจะ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมก็คือยอมเหนื่อยก่อนแทนลูกๆมาหาเหนื่อยมาตอนนี้หลวงพ่อมาตอนนี้รกสุดๆร้อนสุดๆแต่พวกเรามาตอนสวยสุดๆเอาเปรียบเนี่ยพวกนี้เล่นเอาเปรียบ ไอตอนสร้างมายอมมานะเอาเสร็จก่อนค่อยมาเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยแต่หลวงพ่อจะมาอย่างเงี้ยละหาเนี่ยแล้วก็ส่งทีมมาพัฒนา ทีมทุกคนเนี่ยจะทำให้สวยได้มันต้องรักบุญ คนเองเนี่ยถ้าจะเอาเสร็จเอาเอาแต่รายได้เนี่ยเขาไม่ทำสวยไม่ลงทุนขนาดนี้หรอก แต่จะเอาบุญเนี่ยโหสวยสวยมาก ทีมงานหลวงพ่อเนี่ยโอ้สุดยอดเลยอ่ะ อย่างที่มาดูแลที่นี่เนี่ยไม่น่าเชื่อนะหลวงพี่ที่ท่านมาเฝ้าที่ตรงนี้หลวงพี่สาพรปรับปรุงท่านเป็นศูนย์สวรรค์นี่ใช่ไหม รู้ไหมท่านจบอะไรมา จบช่างยนต์ อ่าแต่หลวงพ่อท่านชอบให้ลูกศิษย์ฝึกไงไหวสินะสู้เอาไม่ใช่โอ้อะไรก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวท่านไม่ค่อยชอบคำนี้ สู้สิสู้สู้ไม่ไหวก็สู้ ก็สู้ได้ทุกเรื่องนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ทำมาเลยบอกไม่ไหวท่านแล้ว เออวัดเราจะติดนิสัยคือสู้เอา สู้เอาเดียว ไม่มีก็สู้เอาก็นั่นนะสู้ไปเรื่อยๆสู้ตลอดชีวิตมันก็โตมาขนาดนี้ ท่านก็สู้เอาเสร็จแรกๆท่านก็ไปช่างยนต์ก่อนตอนหลังก็มาอยู่วัดเป็นเด็กวัดเป็นอุบาสก ว่าเราขาดช่างภาพเนี่ย เวลาจัดงานที่จ้างช่างภาพมันแพงอ่ะมืออาชีพมันแพง พอเราพ่อจ้างมืออาชีพว่าภาพมันนานๆมันเกิดทีมันเสียไม่ได้เลย พิธีกรรมบางอย่างมันทำได้ครั้งเดียวคือไม่ถ่ายแล้วไม่ติดยุ่ง แพง ตอนหลังก็ส่งท่านไปฝึกกับมืออาชีพในประเทศไทยมือหนึ่งเลยสุดท้ายท่านโอ้ฝึกได้ดังใจทีเดียวละ ส่งภาพประกวดในเมืองไทยท่านได้แชมป์นะ ส่งอาเซียนได้เหรียญทองเลยเนี่ยนี่แหละเด็กวัดอารามบอยเนี่ยส่งภาพประกวดได้แชมป์เอเชียน เพราะว่าเขาให้ลูกศิษย์เอาจริงอ่ะ ถ้าไม่ใช่ไม่ยอมแพ้ฝึกสิฝึกฝึกเขาเก่งเราก็เก่งฝึกไปด้วยกัน ตอนหลังพอเนี่ยมีที่กระทรวงเฝ้าที่เนี่ยจากช่างภาพมาเป็นช่างสวน เนี่ยฝีมือช่างยนต์สวยไหม เราจบเกษตรจะสู้ไม่ได้ ทำด้วยใจ อยากจะเอาบุญไงให้ทุกคนมานั่งแล้วร่มรื่นสบายใจต้องมีตรงนี้ก่อน ถ้าคนเอาแต่เศรษฐกิจพวกนี้เองมันก็ไม่ทำสวยหรอกโอ้รีสอร์ทแค่นี้สิบไร่พอแล้วห้องนอนแค่นี้พอแล้ว แต่พอจะเอาบุญหาโอ้โหทำเยอะมาก คนถึงติดใจพนาวัดเนี่ย มันต้องทำหลายอย่างให้เขามา อย่างนี้ไงเมื่อที่วัดเราก็ตามนี่ถ้าเกิดไม่ทำวัดให้มันดีเขาไม่มา วัดเราก็สิ่งแล้วต้องให้มันร่มรื่นก่อนมันแรงต้นไม้นี่ทำไมต้องสู้กับธรรมชาตินะน้ำเนี่ย ต้องยอมรับว่าคนรุ่นเก่าเขาเก่งเขาสู้ สุดท้ายเนี่ยวัดเราเป็นป่าทึบไปเรียบร้อยใครมีโอกาสได้กลับเครื่องบินเนี่ยลงดอนเมืองเนี่ย ทางขวานะหาจองที่นั่งทางขวาแถวเขต พอมันจะลดระดับเข้ากรุงเทพมันจะผ่านวัดพระธรรมกายโอ้โหแปลงเก่าลอยกระสวยอะไรเป็นป่าทึบแล้วมองไม่เห็นเลย ที่ตรงนี้สมัยก่อนทักต้นก็ปลูกไม่ได้ แต่สู้เอา ร่มรื่น อยากให้เขาสบายใจไงก็ต้องให้มันเขียวๆกัน แล้วก็มีกุดคูให้มันเห็นน้ำเห็นป่าสบายใจกัน แล้วนอกจากเป็นป่าสภาพก็มีการแบ่งเขตชัดเจนเลยนะในการใช้งาน มีผังงานชัดเจน แบ่งเป็นสามเขตเขตพุทธาวาสธรรมาวาสสังฆาวาส เขตพุทธาวาสก็ที่อยู่พระพุทธเจ้าก็คือเขตต้องสร้างโบสถ์ในอนาคต เขตธรรมาวาสก็ที่ นั่นแหละพบปะญาติโยมแสดงธรรมฟังธรรม เขตสังฆาวาสที่อยู่ของสงฆ์ติดป้ายชัดเจนนะเขตสงฆ์โยมห้ามเข้า ที่อื่นมาที่นี่โยมที่มาที่นี่จะจึงหงุดหงิดป้ายนี้แหละ จะเข้าไปอยู่เลยแล้วมาถามแล้วโยมเป็นพระหรือเป็นโยมอ่ะ ก็เป็นโยมเข้าไปทำไม ก็บอกเขตสงฆ์เข้าไปทำไมที่อื่นเขาตามใจโยมไม่มีป้ายเนี่ยโยมเลยบุกไปบุกมาอุ้มพระไปเลย อย่างนี้ไงว่าเราแบ่งเขตนะติดชัดเจน น่าจะแบ่งเขตและแบ่งเวลาพบด้วยต้องไปพบได้ที่เขตธรรมาวาสอ่ะคุณยังได้สั่งเลยนะต้องไปพบพันธรรมาวาสเท่านั้นเอง เขตที่พบปะญาติโยมและแบ่งเขตไม่พอแบ่งเวลาด้วยพบได้เช้าถึงหกโมงเย็น หกโมงเย็นปิดประตูวัดเชิญกลับ มีปัญหาอะไรพวกนี้ค่อยมาใหม่ เห็นไหมคุณยายท่านฉลาดกว่าแบ่งเขตแบ่งเวลา เพราะพระคุณยายจึงปลอดภัยเพราะพระคุณยายหล่อๆทั้งนั้นนะ คืออย่างนี้โดนอุ้มหมดแน่เลย อันการเอาไว้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยอ่ะ แบ่งเอาไว้ชัดเจน และเขตธรรมาวาธรรมอย่างดีนะโดยเฉพาะในเครื่องเสียงเนี่ยหลวงพ่อท่านลงทุนตั้งสมัยเริ่มสร้างว่าเอาอย่างดีเลยเพราะว่าธรรมะเป็นของดีนี่ต้องดังและต้องนุ่ม ถ้าใช้หอนมันดังเนี่ยโอ้โห ลำโพงมันนุ่มจริงมันหลับ มันต้องดังแล้วก็นุ่มถึง แล้วปกติโยมเนี่ยเข้าวัดยากอยู่แล้วมาถึงก็ต้องได้ยินสิไม่ใช่กำลังเทศอยู่ลำโพงมันขอกแขกขอกแขกนี่นะ มันจะโมโหทั้งผู้เทศผู้ฟังอ่ะ ลำโพงที่นี่ใช้ได้ไหมแจ๋วไหม นะซื้อไปติดที่บ้านก็ได้นะ นะเผื่อจะประชุมพ่อแม่ลูกไงเผื่อลูกหนีไปห้อง พ่อความใหม่เลยนี่ลูกอยู่ไหนนี่พ่อนี่ เสียงดีเสียงดัง นี่ไง วัดเราก็ลำโพงเอาอย่างเยี่ยมเลยเพราะว่าเอาธรรมะมันของดีแล้วเสียงดังหนีไปสนามหญ้าเสียงตามไม่ถึงเลย อันนี้ไปไหนไม่ได้หรอกมาแล้วต้องตามเพราะว่าคนเรานี่นะไม่ยอมเข้าวัดฟังธรรมมาแล้วต้องให้ฟังให้ได้ ชาวพุทธนี่นะตัวดีไม่ยอมเข้าวัดฟังธรรมนั่นแหละต้องโอ้โหยากมากกว่าจะเอามาได้เนี่ยเอาโอเคเนี่ยเอาว่าโดยภาพรวมก็พาต้องร่มรื่นให้เขาอยากมา อ่ะจบไปเรื่องอาวาสข้อสองคืออาหารสัปปายะเป็นยังไงสมัยก่อนว่าเราอยู่ไกล หากินยากนะเวลาลืมกินข้าวนี่ยุ่งเหมือนกัน นั่นแหละมันไม่มีเยอะสมัยนี้เนี่ยโอ้หายากเขาได้เองเนี่ยลุงคนอยากให้เลี้ยงเลยนะ ใครมาวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมเนี่ยเลี้ยงเขาเลยมาร้อยเลี้ยงร้อยมาพันก็จะเลี้ยงพันไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีให้เลี้ยงยิ่งเลี้ยงคนดีเนี่ยมันจะมีในสงเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งเลี้ยงยิ่งมีให้เลี้ยงเยอะไปเรื่อยๆเห็นไหม เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงทีเป็นแสนเป็นปกติแล้วงานใหญ่ๆเนี่ย นี่ถ้าเราสร้างวิหารโคตรโมรุ่นจบลงนี่นะเราเลี้ยงทีเป็นล้านคน คนดีนั่นแหละเลี้ยงพระทีเป็นล้านเนี่ยดีไหม มันจะหมดยุคเก้าองค์ไงสมัยนี้เอะอะนี่นะวันเกิดก็เลี้ยงเก้ารูปเกษียณก็เก้ารูปวันตายก็เก้าไม่เคยเพิ่มไม่มีพัฒนาการเลย ที่ไปโอ้โหทำอย่างอื่นนี่นะไปเที่ยวเยอะกว่านี้อีกเลี้ยงพระมาสตาร์อีกแค่นี้ อ่าถ้ามาเจอนิสัยคนอยากจะเปลี่ยนโอ้โหเลี้ยงร้อยเลี้ยงพันเลี้ยงหมื่นเลี้ยงแสนนี่ต่อไปเลยติดนิสัยไงวันเกิด ตักบาตรพระหมื่นลูกนี่ โมโมไปเลยเนี่ยแหละเพราะที่วัดเรามีหมื่นลูกใช่ไหมล่ะเราก็เตรียมมันเลยเนี่ยแหละอ้าว ไม่ใช่ทีเก้าเก้านั่นแหละ ยกระดับไปเลยให้มันคนอย่างว่าบอกโอ้เลี้ยงคนดี ยิ่งเลี้ยงยิ่งมีให้เลี้ยงใครว่าเลี้ยงให้จนลง เลี้ยงจากร้อยมาเลี้ยงเป็นแสนต่อไปเลี้ยงเป็นล้าน นี่ไงนี่สงทานใครว่าทำให้จนลงยิ่งทำยิ่งมีให้เลี้ยง ไปเรื่อยๆเลยวัดเราเนี่ยของใครชอบเลี้ยงมากมาเถอะยิ่งเลี้ยงยิ่งเลี้ยงยิ่งมีให้เลี้ยง ยังไม่เคยเลิกเลี้ยงใครว่าอดหรอ ยังมาเรื่อยๆก็เลี้ยงได้เรื่อยๆนี่ไง มาแสนเราจะเลี้ยงแสนมาล้านเราจะเลี้ยงล้าน นี่ไงพิสูจน์ให้เห็นว่าอำนาจทานบารมีมีจริงผู้เจ้าหลอกที่ไหน ยิ่งให้ก็ยิ่งมาใครว่าเนี่ยก็นี่ไงจริงๆเนี่ยแล้วเราเลี้ยงเป็นหลักเลยเลี้ยงไปเรื่อยๆต้องเลี้ยงเขาด้วยอ้าวถ้าเกิดเขาหิวเนี่ยมัน มันอารมณ์ไม่ดีอ่ะหูอื้อตาลาย นะ เชื่อไหมนั่งหม้อนี่เห็นองค์พระพอหิวองค์พระหายเลย ลองดูก็ได้นะพรุ่งนี้เช้ากับเพลจะไปกินข้าวมานะ ถ้ามาเจอกันให้เอาสองมือ มานั่งกันนะโอ้โหองค์พระที่เห็นว่าวันมันหายไปจริงๆเลย มืดเลย ไก่ย่างมาลอยมาแทนให้มันนั่ง ก็มันหิวอะหิวมันอารมณ์ดีที่ไหนอะ นี่มันอยู่ไกลก็ต้องเลี้ยงเขานี่ไงเขาจะได้อารมณ์ดีๆต้องเอาใจเขานะโอ้โหต้องปลูกป่าให้เขามีที่นั่งแถมไม่ได้กินข้าวต้องเลี้ยงเขาอีกเอาใจ อิ่มท้องกันสิจะได้อารมณ์ดี ทีนี้ อาหารมันอีกด้านนึงก็หมายถึงกองทุน นั่นแหละไม่ใช่อาหารอย่างเดียวหรอกถ้าเรามีเงิน สามพันสองร้อย บาทเราคงสร้างว่าไม่สำเร็จแล้วเอามาจากไหนเนี่ย คุณยายท่านก็ให้ลูกศิษย์ช่วยเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อเดินไปสู่ความสุข เขียนบทความดีๆเกี่ยวกับธรรมะนั่นแหละ คุณยายท่านอ่านหนังสือไม่ได้เขียนไม่ได้แต่ถ้าเป็นฝ่ายเสกนี่เจ๋งกว่า เสกทุกตัวอักษรให้มันมีฤทธิ์ใครอ่านแล้วเกิดปิตินี่แหละทนไม่ได้ต้องมาทำบุญกับวัดเราเนี่ยเออได้ผลนะ คนก็ส่งเงินมาเรื่อยๆเราก็มีกองทุนเขาจะทำไปแต่หลังจากของเงินเขามีโอกาสมาดูวัดโอ้โหอัศจรรย์โอ้โหหลวงพ่อนั่นสร้างเร็วแม่ ยิ่งศรัทธาใหญ่เพราะว่าเอาจริงนี่พูดจริงทำจริง เงินไม่ได้เก็บเอาไว้เลยมาก็พัฒนาตลอดเลยเร็วมากแล้วหลวงพ่อเราเป็นคนทำงานเร็วมากเอาสร้างโลโลเสร็จแล้วเอาสร้างศาลาเสร็จแล้วเหรอ ทั้งคนมาก็ดีใจว่าพูดจริงทำจริง ไม่ใช่ว่าจะสร้างศาลาผ่านไปสามสิบ สามสิบปียังเหมือนเดิมเลย ไม่ถือว่าเราเนี่ยเร็วไหม นี่ใครไปเที่ยวเมืองนอกสักปีนึงกลับมาจำไม่ได้เลย เหมือนมีธรรมทายาทบางคนนี่ไปนานเกิน กลับมานี่นะไปยุคลูกสร้างเจดีย์ กลับมางงเอ๊ะ มาเล่าให้พระอาจารย์ว่างว่า เอ๊ะหลวงพ่อเราย้ายเจดีย์มาตอนไหนนะ เห็นวิหารหลวงปู่เป็นเจดีย์ไง ไม่ย้ายมาตอนไหนไม่รู้ คือไปนานมากนะเขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเพิ่งกลับมา เห็นไหมมันเร็วมากอ่ะเพราะหลวงพ่ออาจจะสายทำเร็ว แล้วพูดจริงทำจริงเนี่ยไม่ได้โม้เนี่ยต่อไปสร้างศาลาพันคนนะอ้าวล้นสร้างศาลาหมื่นล้นแสนล้นอ้าวไม่ได้โม้ คนที่เข้ามาโอ้โหนี่ในโลกนี่หาคนพูดจริงทำจริงพูดได้ทำได้นี่ยากนะ โอ้โหอัศจรรย์โอ้โหจะพระมาเป็นแสนเอามาแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอัศจรรย์ นี่ไงเดี๋ยวจะเห็นพอสร้างมนุษย์เสร็จมาเป็นล้านโอ้โหเราจะเห็นเออยุคเราเนี่ยเห็นเป็นบุญตาก่อนตาย เออมาจริงๆฮะปกติไม่เคยเจอมาก่อนนี่ไง ยิ่งเห็นก็ยิ่งอ้าวเชื่อมั่นก็ยิ่งอ่าเป็นกองทุนให้เสียเอาจริงนี่ โอ้โหเต็มที่เลยเนี่ย นั่นแหละพอเต็มที่มันก็ไหลมาเรื่อยๆด้วยอำนาจความจริงนะฮะไม่ใช่ว่าโฆษณาว่าวันนี้โฆษณาเก่ง ถ้าโฆษณาแล้วมันไม่ทำจริงเขาไม่มาหรอก แต่มันพูดแล้วทำจริงเนี่ยมา มาแล้วก็โอ้โหยิ่งมามีให้ความเติบโตโอ้โหมาเยอะฮะแป๊บเดียวมาเป็นหมื่นเป็นแสนเลยเลยเนี่ยยิ่งชื่นใจ ก็ยิ่งทุ่มช่วยเหลือก็แค่นี้